สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองห้าหกห้า ให้กับคนทั้ง เจ็ด วันเกิดเลยนะคะ เริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์ก่อนเลยนะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตจับไพ่แทนคุณทุกวันเกิดนะคะ ขอให้ไพ่ออกมามี energy ที่ดีแล้วก็แม่นยำนะคะ คนวันอาทิตย์สามใบค่ะ คนวันอาทิตย์มีแปดไม้เท้านะคะ ราชินีดาบนะคะ และราชาดาบนะคะ สำหรับคนวันอาทิตย์นะ วันที่ ยี่สิบห้า นี้นะคะ งานเยอะนะคะ งานเรื่องของการงานเนี่ยน่าจะถ้าไม่งานเข้าเยอะก็นะคะ ก็จะงานงานเยอะอะนะนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งคืองานขยับขยายได้เป็นอย่างดีนะคะ ก็คือจะมีความเจริญมากขึ้นนั่นเองนะคะนะ มีทิศทางที่มันดีขึ้นนะคะนะ แต่ต้องระวังเรื่องของผู้ที่มีอำนาจมากกว่านะคะ แล้วก็เรื่องอารมณ์ของตัวเรานะคะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ระวังมีเรื่องของอุปสรรคหรือปัญหาหรือทางด้านอารมณ์การพูดจานะคะ แล้วก็เรื่องของผู้ที่มีอำนาจมากกว่าเนี่ยเราไม่ควรเข้าปะทะเด็ดขาดนะคะ ขอไพ่ทักพิเศษหนึ่งใบให้คนวันอาทิตย์ค่ะ อ่า มี challenge นะ เหนื่อยหน่อยนะคะ เขาบอกนะ ไพ่ก็ทักเตือนมาว่า เหนื่อยนิดนึงอะค่ะนะคะ มี challenge มันไม่ราบรื่นเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าถ้าคุณสู้เนี่ยก็โอเคนะคะ ขอให้อดทนนะคะ ต่อไปนะคะ คนวันจันทร์บ้างนะคะ คนวันจันทร์สามใบ คนวันจันทร์มีห้าดาบนะคะ มีสองดาบนะคะ มีหนึ่งถ้วยตะโตนะคะ เขาบอกคนวันจันทร์นะคะ ช่วงนี้ก็ทำอะไรก็ ทำอยู่เพียงลำพังนะคะ คนช่วยยากนิดนึงนะคะ หรือว่าหวังพึ่งใครมันไม่ค่อยได้หรอกนะ บางคนก็พูดกับเราดีแต่พอถึงเวลาเข้าจริงๆก็ไม่เอากับเราด้วยนะคะ นะ อ่า บางคนก็ เทนะคะ นะ บางคนก็ ทิ้งภาระไว้ให้เราเคลียร์นะคะ จัดการ อ่า ไม่ต้อง มันไม่เป็นไรอยู่แล้วนะ ตัวคุณเองยังไงก็ต้องทำอะค่ะ นะ ถ้าได้ไพ่ใบนี้นะ ให้รู้ไว้เลยว่ายังไงเราก็ต้องเจอสิ่งนี้ ยังไงเราก็ต้องทำสิ่งนี้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องมัวนอยอยู่ก็ทำไปนะคะ นะ เขาบอกว่าปัญหาเรื่องการสื่อสารอาจจะไม่ค่อยดีนะคะ มีเรื่องเกี่ยวกับการสื่อสารที่มันอาจจะขัดข้องนะคะ หรือว่า อ่าการตัดสินใจบางอย่างบางเรื่องเนี่ยมันต้องใช้เวลาต้อง take time นิดนึงนะคะมันตัดสินใจอะไรเร็วๆไม่ได้นะคะหรือว่ามีสิ่งที่ทำให้คุณต้องเลือกต้องอะไรอย่างเงี้ยนะคุณคุณก็จะ อ่าต้องพินิจพิเคราะห์นิดนึงนะคะนะแต่สุดท้ายแล้วมีหนึ่งถ้วยโตๆเข้ามาอย่างนี้ก็มีโชคลาภดีนะคะโชคลาภความรักหรือข่าวดีกำลังจะเข้ามาในวันที่ยี่สิบห้านี้นะคะขอไพ่ทักพิเศษหนึ่งใบ อ่าไพ่บอกว่าเหนื่อยนิดนึงนะคะนะทักว่าเหนื่อยแหละนะมี challenge เข้ามาแต่ว่าถ้าสมมุติว่าคุณค่อยๆทำไปเนี่ย ท้ายแล้วคุณก็ชนะเองนะคะไม่ต้องกลัวคือจริงๆมันทำได้สำเร็จอยู่แหละนะถ้าคุณไม่เลิกหรือย่อท้อนะคะหรือยอมแพ้ไปซะก่อนนะนะคะเจ็ดไม้เท้าเนี่ยนะคะแล้วค่อยๆทำไปทีละ step เรื่อยๆมันก็จะ จบและสิ้นสุดก็คือสำเร็จเองนั่นเองนะคะตามนั้นเลยต่อไปคนวันพุธนะ เอ้ยวันอังคารสินะคะ ต่อไปวันอังคารนะคะสามใบนะคะคนวันอังคารมีสองถ้วยนะคะ มีสิบเหรียญอ้าวยืมตังค์คนวันอังคารกันนะเรา <laughs> แล้วก็มี The Lover นะคะเขาบอกว่าคนวันอังคารนะมีความรักดีนะคะพบเจอพบรักพบโชคนะคะได้ลาภเป็นสัตว์สองเท้าสี่เท้าอ่ะถ้าไม่ได้แฟนถ้าไม่ได้สามีไม่ได้ภรรยา ได้ไม่ได้ลูกก็ได้หมาแมวแหละอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะหรือไม่บางคนก็คนรักนำโชคมาให้ค่ะได้เงินเงินเป็นทองนะคะขอไพ่ทักพิเศษนิดนึง อ่า อ่ะพูดอีกอย่างหนึ่งนอกจากคุณคนรักจะนำโชคมาให้เป็นเงินเป็นทองแล้วนะคะบางคนอาจจะคุ้นส่วนนั่นแหละนะคะนำโชคลาภเงินทองหรือ อ่าลาภจากสัตว์สองเท้าสี่เท้าเข้ามาก็ได้นะคะอ่าสุดท้ายไพ่ทักเตือนเป็นตัวงานนะคะเขาบอกว่าไพ่ก็บอกว่าเรื่องของหน้าที่การงานนะมันยังดีนะคะแล้วก็ยังทำได้อีกนานเลยแต่ว่า ระวังเรื่องความลำเอียงนิดนึงนะคะความคิดอ่าเรียกว่าอะไรอ่ะบางคนเนี่ยคือเลือกที่รักมักที่ชังก็ไพ่ก็ทักเตือนนิดนึงนะคะ ต่อไปนะคะคนวันพุธนะคะ คนวันพุธสามใบนะคะ มีสิบถ้วยนะคะ มีแปดไม้เท้านะคะ และสุดท้ายเป็นไพ่พระนะคะคนวันพุธก็ไพ่ออกมาดีสวยงามนะคะมีความอุดมสมบูรณ์ดีบางคนก็ได้กลับบ้านกลับช่องเนะพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวนะคะบางคนก็มีความสุขสำเร็จดีนะคะเรื่องของหน้าที่การงานดีงานเข้างานเยอะนะคะแล้วก็มีทิศทางที่พุ่งไปข้างหน้านะคะอ่ามีไพ่พระก็อาจจะมีผู้ใหญ่ที่ให้ความเมตตาอยู่นะคะหรืออีกในหนึ่งเขาก็บอกว่าอ่าคุณเนี่ยช่วงนี้นะคะถ้าสวดมนต์ไหว้พระจะดีกับตัวคุณมากๆหรือบางคนเนี่ยก็ปฏิบัติธรรมหรือว่า มีจิตใจที่ใฝ่ธรรมะอยู่แล้วนะคะก็เป็นเรื่องดีหมดเลยนะคะอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองใดๆอ่ะไพ่นี้อยากออกอ่ะให้เลยนะคะก็เป็น Ace of Pentacles หนึ่งเหรียญโตๆนะคะคุณอาจมีโชคลาภไม่คาดฝันด้วยในวันที่ยี่สิบห้านี้นะคะต่อไปไปต่อที่คนวันพฤหัสบ้างนะคะ คนวันพฤหัสสามใบนะคะ มีสี่ไม้เท้านะคะ มีห้าเหรียญนะ คนวันพฤหัสนะคะ มีอัศวินดาบนะคะเขาบอกคนวันพฤหัสนะคะ ช่วงนี้นะ เรื่องของเจ้าชะตาเนี่ยนะคะ บางคนก็มีเรื่องของการเตรียมการแต่งงาน บางคนก็เพิ่งแต่งงานมานะคะ บางคนก็แต่งงานมานานแล้วนะคะ กำลังที่จะไปจดทะเบียนสมรสนะคะ อ่า ก็เรื่องของความมั่นคงหน้าที่การงานบ้านช่องครอบครัวเนี่ยเป็นไปอย่างดีนะคะ แต่เรื่องการเงินไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ช่วงนี้นะคะ มันอาจจะเป็นปลายเดือนแล้วด้วยนะคะ ช่วงนี้เงินร่อยหรอลำบากนิดนึงนะคะ อาจจะมีเรื่องของการเดินทางแบบด่วนๆนะคะ หรือให้ระวังเรื่องของความใจร้อนใจด่วนใจเร็วนะคะ ต้องอ่าพยายามทำอะไรเนี่ยให้มีสติเยอะๆนะคะ ค่อยๆทำนะคะ หรือบางทีคุณอาจจะต้องไป อ่า เรียกว่าไปปฏิบัติ mission ใดๆที่อ่าเรียกว่าอยู่ไปแบบด่วนๆนะนะนะคะนะอาจจะมีอย่างนั้นก็ได้นะ อยู่ๆเขาก็เรียกให้ไปนะคะ ขอไพ่ทักพิเศษนิดนึงอ่าเขาบอกเรื่องของบริวารหน้าที่การงานนะคะ คุณต้องเป็นคนที่ใส่ใจงานนะคะ แล้วก็ซื่อสัตย์กับงานนะคะนะมันจะเป็นเรื่องดีไพ่ทักเตือนนะคะเขาก็บอกให้คุณเนี่ยนะคะดูอ่ามันมีสองแบบนะ ถ้าคุณไม่เป็นคนคนนี้นะคะ คุณก็ต้องดูแลคนแบบนี้ให้ดีนะคะนะต้องทรีตเขาให้ดีแล้วเขาก็จะทรีตคุณดีนะคะนะดูแลกันดีๆนะคะ คนที่มีความอ่าเรียกว่าความซื่อสัตย์นะคะ เป็นคนที่อ่าทำงานเนาะให้เราเหน็ดเหนื่อยเพื่อเราหรือว่าช่วยเหลือเราได้ดีเนี่ยนะคะ ต้องทรีตเขาดีๆนะคะ หรืออีกในหนึ่งเขาก็บอกว่าตัวคุณเนี่ยต้องเป็นแบบนี้นะ ต้องทำแบบนี้นะนะคะ ต้องเป็นคนดีขององค์กรนะคะ แล้วก็จะมีชีวิตที่ดีนะคะ ต่อไปไปต่อที่คนวันศุกร์นะคะ คนวันศุกร์สามใบนะคะ คนวันศุกร์มีเจ็ดไม้เท้า มีสิบไม้เท้า โอ้ยงานเยอะงานแยะนะคะ คนวันศุกร์นะ แล้วก็มี The Wheel of Fortune นะคะเขาบอกคนวันศุกร์นะงานเข้าเหนื่อยหน่อยนะนะคะ แต่คุณทำได้อยู่แล้วสิบไม้รวบตึงนะคะ ก็นั่นแหละมี challenge มีอะไรมันก็สิบไม้รวบตึงก็เป็นคำตอบที่ชัดเจนแน่นอนว่างานเข้าค่ะนะคะนะอาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเร็วๆนี้ด้วยนะคะนะมีเรื่องของมรดกที่ดินนะคะ อสังหาริมทรัพย์ใดๆเกี่ยวเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณก็เป็นได้นะคะ อย่างใดอย่างหนึ่ง ขอไพ่ทักพิเศษนะคะเขาบอกช่วงนี้คิดเยอะนะคะ โปรเจกต์ในหัวเยอะไปหมดนะคะนะแต่ถ้า อ่าเรียกว่าอะไรอ่ะถ้ามัวแต่คิดมันก็ไม่ได้ทำหรือเขาทักเตือนว่าทำทีละอย่างนะถึงจะสำเร็จนะคะ ไม่งั้นคุณจะเหนื่อยอย่างเงี้ยนะนะคะ ตามนั้นเลย ต่อไปคนวันเสาร์บ้างนะคะ คนวันเสาร์สามใบนะคะ มีอัศวินไม้เท้านะคะ มีสี่ถ้วยนะคะ มี The Moon นะคะ เขาบอกคนวันเสาร์นะ ช่วงนี้เรื่องของการงานดีนะคะ มีการ active นะนะคะ บางคนมีเรื่องของการเดินทางในวันที่ ยี่สิบห้า นี้นะคะ บางคนมีข่าวข่าวเรื่องงานหรือว่าการไปมาหาสู่นะคะนะ มีคนอาจจะมีคนมาหาก็ได้นะคะ เขาบอกมีคนจะหงุดหงิดหงุดหงิดหน่อยแล้วก็คิดมากนะคะ บางคนก็มีความฝันนะคะอ่ะขอไพ่ทักพิเศษนิดนึง อ่ะวันเสาร์จะเบื่อจะเซ็งเรื่องงานขึ้นมาแล้วเออไม่รู้เป็นอะไรหน่อยๆนะคะ จิตตกหน่อยนะคะ เบื่อหน่ายนะคะ หงุดหงิดนะ งูงี้นะคะ ในวันที่ ยี่สิบห้า นี้นะ ตามนั้นเลยนะคะ อ่าจบแล้วทั้งเจ็ดวันเกิดเป็นยังไงกันบ้างนะคะอ่าพบกันใหม่พรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อน อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ